สำหรับสกู๊ปในวันนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับสิบว่าที่รัฐมนตรีตัวจริง ที่มีบทบาทกำหนดทิศทางของประเทศ และเรานะคะจะพาไปดูเส้นทางการทำงาน รวมถึงผลงานที่ผ่านมาค่ะ เพื่อจะดูว่าแต่ละคนมีพลังมากน้อยแค่ไหน ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับรัฐบาลอนุทิน สำหรับคนแรกนะคะ นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประวัติการทำงานที่สำคัญนะคะ เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย รวมถึงเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และเป็นรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลแพทองธารชินวัตร สำหรับท่านต่อไปนะคะ ดรเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะคะ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประวัติการทำงานที่สำคัญนะคะ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ประจำกระทรวงการคลัง เคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมธนารักษ์ รวมไปถึงตำแหน่งประธานกรรมการธนาคารและที่ปรึกษาด้านนโยบายทางเศรษฐกิจค่ะ สำหรับนายอรรถพลฤกษ์พิบูลย์ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ประวัติการทำงานที่สำคัญค่ะ เป็นผู้บริหารระดับสูงในกลุ่มพลังงานของชาติ เป็นอดีต ซี อี โอ ผู้บริหารใหญ่ของบริษัทปตท.และมีประสบการณ์การบริหารโครงการพลังงานขนาดใหญ่ ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงด้านนโยบายพลังงานอีกด้วยค่ะ ท่านที่สี่นะคะ นายสหศักดิ์พวงเกตแก้วค่ะ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ประวัติการทำงานที่สำคัญนะคะ เป็นนักการทูตมืออาชีพ และเป็นปลัดกระทรวงต่างประเทศมาก่อน มีประสบการณ์ยาวนานในด้านการทูต และเป็นผู้แทนไทยในเวทีนานาชาติค่ะ และมีตำแหน่งระดับสูงในด้านนโยบายต่างประเทศ ตำแหน่งที่สำคัญที่ผ่านมานะคะ เป็นปลัดกระทรวงต่างประเทศ รวมถึงเป็นเอกอัครราชทูต อีกทั้งยังเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านนโยบายการต่างประเทศอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านต่อไปนะคะ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ค่ะ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สำหรับประวัติการทำงานที่สำคัญนะคะ เป็นทหารระดับสูงในกองทัพบกค่ะ เคยเป็นผู้บัญชาการในระดับต่างๆ รับผิดชอบหน่วยงานเฉพาะกิจที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงชายแดน รวมถึงตำแหน่งในกองทัพที่มีการเชื่อมโยงทหารรุ่นเดียวกันอีกด้วยค่ะ สำหรับตำแหน่งที่สำคัญที่ผ่านมาค่ะ เป็นผู้ช่วยและรักษาการในตำแหน่งสำคัญของกระทรวงกลาโหม รวมถึงผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจชายแดนอีกด้วยค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการ ว่าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสำหรับประวัติการทำงานที่สำคัญนะคะ เป็นนักธุรกิจและนักการเมืองระดับภูมิภาค เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดก่อน และเป็นบุคคลที่มีบทบาทในพรรคภูมิใจไทย มีประสบการณ์ด้านบริหารธุรกิจและโครงสร้างพื้นฐานของท้องถิ่นค่ะ ตำแหน่งที่สำคัญนะคะ เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา รวมถึงรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บวรศักดิ์ อุวรรณโณ ว่าที่รองนายกรัฐมนตรี ฝ่ายกฎหมายและรัฐธรรมนูญค่ะสำหรับประวัติการทำงานที่สำคัญนะคะ เป็นนักวิชาการทางด้านกฎหมายชื่อดังค่ะ เป็นอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมถึงนะคะ เป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และยังมีบทบาทเป็นประธานกรรมาธิการ คณะทำงานยกร่างรัฐธรรมนูญในอดีต ซึ่งบุคคลนี้นะคะ เป็นบุคคลที่มีน้ำหนักทางด้านกฎหมายและรัฐธรรมนูญค่ะ สำหรับท่านต่อไปค่ะ ท่านที่ แปด นางสุภจีสุธรรมพันธ์ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกที่ถูกดึงเข้ามาในรัฐบาลนี้ค่ะสำหรับประวัติการทำงานที่สำคัญนะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูงฝั่งเอกชนค่ะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มดุสิตธานี ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เคยอยู่ในตำแหน่งผู้บริหาร ไอ บี เอ็ม อาเซียนมาก่อนค่ะ และมีประสบการณ์ในด้าน ไอ ที บริการ รวมถึงการท่องเที่ยวระดับนานาชาติสำหรับตำแหน่งสำคัญที่ผ่านมานะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูงในกลุ่มดุสิต ไอ บี เอ็ม ธนาคาร รวมไปถึงเป็นคณะกรรมการบริษัทใหญ่หลายแห่งเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านต่อไปนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ ว่าที่รัฐมนตรีเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ อยู่ในตัวเลือกด้านการเกษตรหรือว่าการท่องเที่ยว ประวัติการทำงานที่สำคัญค่ะ เป็นนักการเมืองที่มีบทบาทสูงในภูมิภาค เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีและตำแหน่งสำคัญหลายครั้ง มีฐานเสียงในพื้นที่ชนบทและบทบาทเชื่อมโยงกับนโยบายด้านการเกษตรสำหรับตำแหน่งที่สำคัญที่ผ่านมานะคะ เป็นอดีตรัฐมนตรีหลายสมัย รวมถึงรัฐมนตรีด้านการเกษตรอีกด้วย รวมไปถึงเป็นหัวหน้ากลุ่มการเมืองในระดับชาติค่ะสำหรับท่านสุดท้ายนะคะ นายชัยชนกชิดชอบค่ะ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำหรับประวัติการทำงานที่สำคัญและตำแหน่งที่สำคัญที่ผ่านมาค่ะ มีบทบาทในการบริหารพรรคภูมิใจไทย เป็นเลขาธิการพรรคและเคยบริหารองค์กรธุรกิจด้านกีฬาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกด้วยค่ะสิบว่าที่รัฐมนตรีที่ถูกคัดเลือกมาในครม.ชุดนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเพียงตำแหน่งในกระดาษเท่านั้น แต่เป็นผู้ที่จะกำหนดทิศทางเศรษฐกิจการเมืองรวมถึงความมั่นคงของประเทศ ในช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุด บางคนนะคะมากับประสบการณ์ที่ยาวนาน แต่บางคนมากับเส้นสายสายสัมพันธ์ทางการเมืองและธุรกิจ สิ่งที่สังคมเฝ้ามองอยู่นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องชื่อเสียง หรือแค่เครือข่ายของพวกเขาเหล่านี้ แต่คือผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนับจากวันนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ รัฐบาลใหม่จะมีจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง หรือเป็นเพียงการสลับขั้วเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น คำตอบอยู่ที่การทำงานของรัฐมนตรีทั้ง สิบ คนนี้ และสายตาของประชาชนทุกคนค่ะ